เดกนาแล้ว่าจกันครับเนี่ยเกิดน้องมาลีนค่ะอ๋อตัวเล็กน้องมาลีนแล้วกันด้เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วกันนะลูกนะโตขึ้นมาก็ขอให้เป็นนดในยุไปเลยแล้วกันเนาะดีไหมที่เบิดในทูอยู่ป่าวป่าวป่าโอเคป่าเป่าเช่วยกันช่วกันอีก่ายหมดค่ะ subscribe <laughs> cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp 不好看。好吧